JK โนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงสวยค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะทุกท่าน ราคาเบาๆนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ที่ดินพร้อมบ้านมือสองนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะทุกท่าน เน้นตามสภาพนะคะ เหมาะสำหรับสายรีโนเวทค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น เจ้าของขายเองค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินอยู่ในชุมชนเนื้อที่ขนาด สามงาน ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวาค่ะ มีผลไม้หลายชนิดนะคะ อยู่บนพื้นที่มีความเป็นส่วนตัวเดินทางก็สะดวกและไม่เหงาด้วยนะคะ อยู่ใกล้อบต.ศรีพาน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองประมาณ หกร้อย เมตรเท่านั้น อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ ซี เจ สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทตามสภาพ สามารถนัดดูบ้านได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ให้โทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนค่ะ มีเบอร์ติดต่อเจ้าของใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมด้วย สนใจโทรคุยโทรนัดด้วยตนเองประกอบการตัดสินใจไปดูพื้นที่จริงพร้อมตรวจสอบเลขโฉนดกันด้วยนะคะ สำหรับท่านใดต้องการลงโฆษณานะคะ ท่านสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ มีลิงก์ไลน์ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่าบริการเป็นกันเองค่ะ สนใจติดต่อทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ